สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ11หลุดนะคะ39นะคะเข้านะคะตัวแปลงร่างให้แต่เข้าตัวเน้นเนาะ พิเศษนะคะ23นะคะก็มานะคะ23 72นะคะหลุด47นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง7มานะคะ46 46ก็หลุดให้เด่น6เจาะไม่เข้านะคะ วิ่งก็มา6 72นะคะก็หลุดให้เด่น2เจาะไม่เข้า77ก็หลุดนะคะสรุปแล้วมาเฉพาะกิจแล้วก็พิเศษก็ได้เฮกันไปเนาะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี4 9 0 2 7 5นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่2นะคะ เด่น2ว่าจะเอาเด่น1นะคะเด่น2กับเด่น9นะคะ26 29นะคะ ตามได้นะคะสำหรับเด่น2นะคะก็จะมี21 27 23นะคะ สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี90 93 94นะคะ แปลงร่างได้นะคะ60 3ใครชอบตรงๆก็ตามตรงๆไปเลยเด้อทุกคนสำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น18นะคะ18 41 45นะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี 99 11 33นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 23 90 93 45นะคะ 1 2 3 4 คู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 21 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า